มาดูหญิงเล็กนะครับกำลังต้อนรับแขกนะต้อนรับแม่แม่ FC เนาะ เราจะหยอกกันไปหยอกกันมานี่ฮะหญิงเล็กชายใหญ่ หยอกกันไปหยอกกันมา ตอนนี้พี่ชายไปอยู่กับแม่นะฮะ ส่วนหญิงเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ต้อนรับแม่แม่ FC อยู่นะครับ น้องอีทแอดอีทแอดนะ เอาละครับตกใจอะไรอ๋อตกใจของเล่นเสียงรถ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ตกใจเสียงรถนะฮะ อ้าวร้องเสียงเขียดป่ะ ตอนนี้ ยืนเล่นทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่แกล้งกันแล้วนะครับ เล่นใครเล่นมันนะ เป็นอะไรหญิงเล็ก อ้าว วันบอยเรียกไปกินนม วันบอยเรียกไปกินนมนะฮะ รอบนี้เตรียมมา2 ขวดเลย
สวัสดีค่ะ โอ้ย เฮ้ เด็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
นะฮะกำลังฝึกสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังฝึกสวัสดีสวัสดีค่ะนะครับ ถ้าไม่สวัสดีก็ไม่ได้กินนมนะฮะ เห็นไหมตาใหญ่ครับเป็นแล้วนะฮะ
ครับก่อน เสียง นี่ครับเสียงดี ครับ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนะครับชายใหญ่ สวัสดีครับเป็นแล้วนะครับ สวัสดีครับเป็นก็จะได้กินนม
สวัสดีครับก่อน มาครับก่อน
สวัสดีครับเป็นก็จะได้กินนมนะครับ
มาสวัสดีค่ะ
โอ้หวัดดีเป็นแล้วครับดูดิ หวัดดีเป็นแล้วนะฮะดีครับนะชายใหญ่ก็จะก้มตัวปึ๊บเลยนะ ถ้าไม่ก้มตัวก็ไม่ได้กินนมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ดูหญิงเล็ก หญิงเล็กได้ไหม
ค่ะ
หญิงเล็กไม่ทำนะฮะ หญิงเล็กไม่เอานะฮะบอกน่าเบื่อทำนะหญิงเล็กแบบ บอกแต่หวัดดีน่าเบื่อหญิงเล็กบอก ไปละ
มาโอ้มา
ไม่กินแล้วนม ไม่กินนมแล้ว บอกแต่สวัสดีไม่กินละนม
สวัสดีค่ะ ค่ะย่อขาด้วยขา
หญิงเล็กนี่ ไม่ย่อไม่ย่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
อ๋อหวัดดีได้อยู่หวัดดีได้อยู่ครับหวัดดีได้อยู่ หญิงเล็กสวัสดีได้อยู่ครับ สวัสดีครับก้มตัวอยู่นะเมื่อกี้ ฝึกเวลาเขากินนี่ฮะเวลาเขาจะกินนมเนี่ยให้เขาฝึกสวัสดีนะ ชายใหญ่ก็หวัดดีเป็นครับดูดิ ชายใหญ่ก็หวัดดีเป็นนะฮะ หวัดดีได้ทั้งสองเชือกเลย เก่งมาก เดี๋ยวแก้วฟ้ากับถังถังยังไม่ได้ฝึกนะฮะ เดี๋ยวแก้วฟ้ากับถังถัง
มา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  เร็ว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 
ใครอยากจะมาฝึกถังถังกับแก้วฟ้า มาทดลองฝึกได้นะ ฝึกให้เขาสวัสดี
สวัสดีค่ะ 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 ค่ะดีค่ะไม่เอา
<laughs> สวัสดีเป็นแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับ FC
สวัสดีค่ะย่อดี
หญิงเล็กก็เนี่ยนี่หญิงเล็กก็เนี่ย
ตามหอย
เรียกว่า ให้สักทีเถอะรำคาญคนว่า หวัดดีอยู่นั่นแหละคนว่า ใส่หัวเลยนะครับหญิงเล็ก
เอาลงไม่ถูกเลย ใหญ่มา ใหญ่มา
ชายใหญ่ครับเป็นแล้ว ครับเป็นแล้วครับชายใหญ่ เนี่ยเวลาฝึก นี่แหละครับเวลาเขากินนมเนี่ยฝึกเขา ให้เขาสวัสดีนะครับ คอกนู้นไม่ไหวแล้วครับสายโซ่รอนะฮะ สายโซ่แล้วครับทางๆฮะ ทางๆบอกว่า ฝึกฉันด้วยฉันก็อยากสวัสดีครับเหมือนกันนะครับ โอ้โหตอนนี้เล่นโซ่ครับ ฝึกสวัสดีฉันด้วยนะครับ ตอนนี้แม่ จามจุรีไปห้ามถังๆนะว่าอย่าเล่นโซ่ ใช้เสียงขู่แล้ว สวัสดีครับนะฮะ ครับโอ้ชายใหญ่สวัสดีครับเป็นแล้วฮะ ชายใหญ่สวัสดีครับเป็นแล้ว เก่งมากเลย ชายใหญ่สวัสดีครับเป็นแล้ว ดูหญิงเล็กหญิงเล็ก หญิงเล็กสวัสดีครับได้ไหม สวัสดีค่ะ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  หญิงเล็กเนี่ยอยากจะยากหน่อยนึงนะเพราะว่าหญิงเล็ก จะอันนี้หน่อยนึง นะครับกำลังหวัดดีกันครับ ช้างน้อยฝึกสวัสดีนะครับ น่ารักมากนะครับ